กรดฮิวมิกนะครับหรือฮิวมิกหนึ่งหนูมีฮิวมิกแม่อยู่ในถุงเนี้ยถุง1กิโลเนี่ยหนูมีฮิวมิก นะครับเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าฮิวมิกเรามาจากไหน ฮิวมิกเราเนี่ยได้มาจากแร่ถ่านหินตัวนึงชื่อว่าลิกไนท์รู้จักลิกไนท์ไหมครับ พอเขาเอามาทำถ่านหินเนี่ยมันจะได้แร่ตัวนึงชื่อว่าซีโอไลท์ นะครับอันนี้ไม่ต้องจำนะเราจะไม่พูดกับ keyword ที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแม่มีซีโอไลท์แล้วนะแม่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นที่ไปที่มาเนาะเราเอาไปซีโอไลท์เนี่ยไปวิเคราะห์มันพบบอกว่ามีกรดฮิวมิกเนี่ยประมาณ 25-90% ในถุงเนี้ย ต่อกรัมต่อมวลเนี่ย 25-90% เรามีฮิวมิก นะครับฮิวมิกแล้วทีนี้เราไปอ่านหนังสือเองฮิวมิกเพียบเลยสรรพคุณเยอะไม่ต้องจำ keyword เดียวคือฮิวมิกช่วยให้ ธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเนี่ยที่เราใส่ปุ๋ยปริมาณซ้ำๆตั้งแต่สมัยตะปุดตะปู รู้เลยนะครับว่าใครเป็นคนอีสานนะครับ รู้จักคำว่าตะปุดตะปูนะครับ ใส่มาตั้งแต่สมัยไหนอ่ะออกมา จาก ก็คือมันฮิวมิกเนี่ยช่วยทำให้พืชปลดปล่อย ธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยปลดปล่อยออกมาสู่รากพืชจบ